สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาแบ่งปันระงดนะคะ ด่างขาวลายมาเบิลนะคะ แล้วก็ระงดด่างขาวนะคะ มีอยู่ต้นหนึ่งนะ ไม้ชำแล้วรากเดินดีทุกกระถางนะคะ ไปดูรายละเอียดกันได้เลยค่ะ กระถางนี้นะคะ ไม้ยอดนะคะ ด่างขาวลายมาเบิลนะคะ ลายหินอ่อนสวยๆอย่างนี้เลย กระถางนี้นะคะ 480 บาทรวมส่งค่ะ 480 บาทรวมส่งค่ะ กระถางนี้นะคะ 550 บาทรวมส่งค่ะ 550 บาทรวมส่งนะคะ เป็นไม้ยอดค่ะ กระถางนี้นะคะ ใบใหญ่เลย เป็นทรงใบกล้วยเลยนะคะ ใบใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ กระถางนี้นะคะ 650 บาทรวมส่งค่ะ 650 บาทรวมส่งค่ะ กระถางนี้นะคะ ใหญ่สุดเลยแล้วสีสวยมาก ต้นนี้นะคะ 890 บาทรวมส่งค่ะ 890 บาทรวมส่งนะคะ ไซส์ใหญ่เลยนะคะ ต้นนี้นะคะ เอาไปใหญ่เลยนี่ 890 บาทรวมส่งค่ะ กระถางนี้นะคะ ระงดใบกล้วยด่างขาวนะคะ มีอยู่ต้นเดียวนะคะ ลายสวยมาก ใบล่าสุดเนี่ยเขาจะกัดสีเหลืองหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเป็นใบแก่เนี่ยเขาก็จะเฟดเข้าสีขาวนะคะ นี่สวยๆอย่างนี้เลย มีต้นเดียวนะคะ กระถางนี้นะคะ 1,250 บาทรวมส่งค่ะ 1,250 บาทรวมส่งค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ มาสั่งซื้อสอบถามได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่แนบไว้นะคะ ไม้อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะสวนอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สามารถมาเที่ยวชมที่สวนได้หรือว่าจะส่งไปรษณีย์ EMS ให้ได้ค่ะ นี่นะคะ วันนี้ก็ไปละค่ะ บ๊ายบาย